เอิญแฟนเอิญน่ะนู่น ไปนั่งทำอะไรกับใครก็ไม่รู้
ใช่เขาทำงานเสร็จตั้งนานแล้วประธานก็มา
เออ เขามาหมดแล้วแต่ยังไม่มามาช้า มาถึงด่าเลยนะ
ด่าเลย
ด่าเลย อุ้ยมาแล้วมา
แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าลืมนะ
ด่าเลยนะ
อืมช้าเพื่อนเขารอตั้งนานเลยนี่รอกินข้าว ไม่เกี่ยวนะเอาจัดการ
พี่บาสไปไหนมา
ด่ากูบอกด่าแรงๆกูดิสิด่าแรงๆกูดิ
พี่บาสไปไหนมาคะหนูรอตั้งนาน
อ่าโอ้ยหนังมึงด่าอะไรมึงดิเอาโอ้ยโอ้ยอันนี้แหละเอิญด่าแล้วมึงลองมึงเมียกูด้วย
เออ พี่บาสไปไหนมา เออต้องเป็นแบบนี้เออต้องทำแบบนี้
มันต้องออกมาจากสันดานจริงแบบนี้มือเมียกูนี่ชมแม่ชมชม
ผู้สาวไปเที่ยวกับไอ้บ่
มีเงินอยู่อะจ่ายสดเด้อ
จ่ายสดเดิมบ่ให้เซ็น
ฉันค่าเงินวันที่ยี่ห้าได้อยู่อันเงินดิจิตอลออก
โอ้ยก็บ่ไปแล้วเนาะ
เซ็นก่อนนะบ่
บ่ให้เซ็นต้องจ่ายสดอย่างเดียวเท่านั้นจ่ายสด
แต่ไอ้ขอสดได้บ่ล่ะฮะฮะ
เอออย่าได้ไอ้ให้เราได้จับกีตาร์ได้ไอ้